ก็สวัสดีครับผมมาครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำ challenge ดู Analog Horror ตามคอมเมนต์ของ FC แล้วนะครับโอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำไทย Analog Horror ใส่อะไรครับฟีดช่อง 40 นะครับ
ดื่มสปอนเซอร์
อันนี้ครับก็คือโฆษณาสปอนเซอร์นะครับ
สปอนเซอร์เครื่องดื่มมีคุณค่าแต่ราคาน้ำอัดลม
ค่ะ สปอนเซอร์
โอ้โห
เครื่องดื่มมีคุณค่าแต่ราคาน้ำอัดลม
สปอนเซอร์ก็เก่านี่นะ ปัจจุบันโลโก้มันจะเปลี่ยนไปนี่โอเค สภาวะร้ายแรงมาแล้วนะครับ
เราได้พบว่ามีสายปริศนามาก่อกวนประเทศไทย และเรายังไม่รู้ว่ามันคือใคร ช่องที่เข้าร่วมกันช่วยเหลือผู้เคราะห์ร้ายได้แก่ ช่อง 40 และช่อง 7 สามารถรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับท่านได้บ้าง เบอร์โทรศัพท์ของท่าน ที่อยู่ของท่าน
มาเลือนเคียงกันแอบดูทุกวันมองเลียงผู้หากอยู่เคียงห่างกันสักเพียงวาเดียว
ชื่อและนามสกุลของท่าน
ชื่อนามสกุลใช่ใช่ใช่
เห็นหน้าหน่อยเดียวเกิดความ
นี่คือสายโทรศัพท์ที่ท่านไม่ควรรับ ได้แก่
โอเคก็คือว่ามันจะสายที่ว่าไม่ควรรับก็คือ
96
จิวจิวจิวนะแล้วก็ริ้วริ้วริ้ว แล้วก็ซื่อหลิงแล้วก็ อีเออร์ซื่อปาแล้วก็ อะไรนะ ยีชีแล้วก็อันสุดท้ายครับก็คือชีซื่อนะครับ โอเคก็คือว่าสายนี้มันไม่ควรรับนะครับผมก็ไม่รู้ครับว่ามันจริงไหม ถ้าจริงก็ ไม่ทำแน่นอนนะครับ
9 6 6 6 4 0 1 2 4 8 1 7 7 4
ก็ยังเห็นกัน เลยนะ
อะไรวะ โปรดปฏิบัติตามหลักงปลงปลมันย่อมาจากอะไรก็คอมเมนต์นะครับ งดใช้อุปกรณ์สื่อสาร เมื่อไม่จำเป็นอ๋องอก็คืองดนี่ ปอก็คือว่าปกป้องชีวิตของท่าน และคนรอบตัวโอเค รายงานสำนักงานตำรวจเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินโอเคโอเคโอเค
อันความหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนที่นายโลก
รับสายกู เฮ้ยอะไรรับสายกูแล้วรอให้พวกกูมาฆ่ามึงเฮ้ยไม่ใช่และไม่ใช่ละ ไม่จริงละ
เรา
เฮ้ยอ๋อเขาล้อเล่นหรือเปล่า <laughs> ล้อเล่นมั้ง <laughs> ทำไปได้โหเป็นมุก รายงานสำนักงานตำรวจเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอ๋อ
ทางข่าว
โห นายกากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สวัสดีครับ191ครับ มีอะไรให้ช่วยครับ คุณตำรวจครับ ผมนายกานะครับ คือมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้อะครับ มันบุกเข้ามาในบ้านของผม แล้วก็ฆ่าแฟนผมไปด้วยครับ คุณตำรวจต้องช่วยนะครับ ขอร้องเลย
ตัวอะไรวะ แมงมุมหรือเปล่า
ครับ ว่าแต่ตอนนี้คุณหาที่ซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ
อะไรเนี่ย
ใช่
<laughs> โคตรตลกเลย
ครับได้เลยครับ ช่วยบอกที่อยู่ได้ไหมครับ คุณกอใจเย็นครับ
เฮ้ย
คุณกอครับใจเย็น
มันเจอผมแล้วมันเจอผมแล้วช่วยด้วย
เฮ้ย คุณกอ คุณโอเคอยู่ไหมคุณก้าคุณก้า
อันนี้ก็โคตรตลกอะ
โอ้โหคุณกอคุณได้ยินผมอยู่ไหมครับ คุณก้าคุณทำอะไรอ่ะ คุณก้า
โคตรฮา เฮ้ยตกใจหมดเลย ช่อง 40 อ๋อ นี่เพลงของเฮเลสเตอร์ทีวีนี่ที่ว่าเป็นเพลงอะไรนะ เพลงไวโอลินอะ โอ้โห ภาพโคตรน่ากลัว อย่างกับภาพที่ว่ามันมีปีศาจสิงร่างเลย เหลืออีกหนึ่งสาย เสียงโคตรตลกผมอะ รับสาย
ขณะนี้เราไม่สามารถควบคุม เรื่องสายอันตรายได้อีกต่อไป ท่านโปรดทำในสิ่งที่ท่านต้องการ โปรดทราบ ขณะนี้เราไม่สามารถควบคุมสายอันตรายได้อีกต่อไป โปรดทำในสิ่งที่ท่านต้องการ
อ๋อ โอเค โอเค เหมือนกับเฮเลเตอร์นะครับเมื่อกี้ อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ช่องของอะไรนะแรงบันดาลใจเฮเลสเตอร์ทีวีอ๋อ ที่ว่าผมเป็นสมาชิกนะ ผมบอกเลยนะว่าผมเป็นสมาชิก โอเค จบแล้วนะครับ ก็แค่นี้ครับ มันไม่ได้มีอะไรโผล่มาแล้วนะครับ โอเค จบไปแล้วครับสำหรับใครชอบกดไลค์แชร์ Subscribe ช่อง My Channel หลานคนจีนด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปตัว Analog Horror คลิปไหนอีกก็คอมเมนต์มาด้วยด้านล่างนะครับหรือไม่ก็ วางลิงก์ไว้ใต้คลิปในคอมเมนต์นะครับ โอเค งั้นก็ขอแค่นี้ครับซีเซียไทยกุยเย็นทุกคนนะครับ ใจเจียน สวัสดีครับ